six Duck present The Russian Sleep Experience ตื่นไม่รู้หลับ หนังสั้นที่เราจะสปอยในวันนี้ เป็นการทดลองสุดสยองของรัสเซียในช่วงสงครามโลก อย่างไรก็ต้องบอกไปก่อนว่า เนื้อเรื่องได้ดำเนินในช่วงสงครามปีสุดท้ายของสงครามโลกในครั้งที่สองขณะนั้นสหภาพโซเวียตรวมกับฝ่ายสัมพันธมิตรต่อสู้กับอักษะที่นำโดยเยอรมนีและญี่ปุ่น การทดลองนี้ที่เกี่ยวกับกองทัพทหารที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในโลก ที่ได้ใช้ความรุนแรงอย่างมากในการทำสงคราม เรื่องราวเริ่มต้นที่ทหารนายหนึ่งเดินควบคุมชายเสื้อขาวทั้งสามคนที่น่าจะเป็นนักโทษในสงคราม พวกเขาถูกใส่กุญแจมือและนำมาที่โกดังกว้างๆแต่พอเดินไปอีกประตูก็เจอห้องโถงที่มีคนใส่เสื้อกาวเต็มไปหมด ใช่แล้วครับ นี่คือสถานที่ทดลองอะไรสักอย่าง ที่น่าจะเป็นสถานที่ลับไม่ให้ใครรู้ เพราะสภาพด้านนอกเหมือนโกดังธรรมดาธรรมดา ทั้งสามคนเข้าไปอยู่ในห้องปูนเปลือยห้องหนึ่ง ภายในห้องโล่งๆมีเพียงแค่โถส้วมเท่านั้น ซึ่งเหมือนกับห้องขังนักโทษในเรือนจำ มีช่องหน้าต่างมองเห็นห้องอีกฝั่งหนึ่ง กับผู้ชายแก่ๆใส่เสื้อกาวในห้องนั้น ทหารเข้ามาถอดกุญแจมือทั้งสามคน และให้บอกชื่อกับน้ำหนักตัว ก่อนจะแจ้งว่านี่คือการทดลองการอดนอน โดยจะปล่อยแก๊สที่สหภาพยุโรปกำลังทดลองอยู่เข้าไปในห้องขัง เมื่อการทดลองจบลง ทั้งสามคนจะได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน ชายแก่ในเสื้อกาวถามทั้งสามคนนี้ว่า ยอมรับข้อตกลงนี้ไหม แหมใครจะไม่ยอมรับล่ะ ถามยังกับเลือกได้อย่างนั้นแหละ ให้ดมแก๊สอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนก็เลยเงียบ ชายแก่เลยพูดต่อว่า ถ้าระหว่างนี้ใครขัดขืน จะถูกจับข้อหาอาชญากรรม ชายแก่ไม่รอช้า เขาเปิดแก๊สและเริ่มการทดลองสยองนี้ทันที วันที่หนึ่ง เหตุการณ์ผ่านไปปกติ วันที่สอง สาม และวันที่สี่ เฟลิกซ์เริ่มทักทายคนอื่นๆ คนแรกก็คือฮัน เขาเดาว่าฮันเป็นลูกคนเล็ก ที่อยากเข้ามาร่วมการรบสงครามในครั้งนี้ ฮันจึงตอบว่าใช่ เขาได้เข้าร่วมการรบ แต่ดันเผลอหลับระหว่างเฝ้ายามกลางคืน เพื่อนๆก็เลยตายกันหมด และเขาก็ถูกจับมาที่นี่ เฟลิกซ์เล่าว่าตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ทำการสกัดและทดลองข้อมูล เขาสกัดจากเล็บมือและเส้นผม ซึ่งเขารู้สึกภูมิใจตัวเองมาก แล้วเฟลิกซ์ก็เริ่มถามเออริสชายคนที่สาม แต่เออริสไม่ยอมพูดตอบ เฟลิกซ์เลยเริ่มพูดหยอกไปว่า พวกรัสเซียฆ่าพ่อของคุณใช่ไหม พอสิ้นเสียงเท่านั้น เออริสเริ่มโมโหและจะฆ่าเฟลิกซ์ แต่แล้วเขาก็เห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ชะงักไป ตั้งแต่การทดลองวันที่สี่ผู้ถูกทดลองทั้งสามคนก็กลับสู่ความสงบและยังไม่มีใครนอนหลับเลยตั้งแต่วันแรกที่เริ่มการทดลอง จนวันที่เจ็ด ฮันทนไม่ไหวเลยชวนเออริสคุยเขาถามว่าเออริสเห็นอะไรถึงหยุดคิดจะฆ่าเฟลิกเออริสบอกว่าทุกคนมีเรื่องของตัวเองเขาเองก็เป็นทหารและไม่ใช่ทหารดีเขาเห็นพ่อของตัวเองเปลี่ยนไปในค่ายทหารแต่ไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันพ่อก็ฆ่าตัวตายต่อหน้าเขาเขาอยากรู้ว่าพ่อของเขารู้สึกอะไรทนไม่ไหวหรือยังไงถึงทำแบบนั้นฮันเลยบอกว่าเขาคงทนไม่ไหวแล้วที่ไม่ได้นอนต่อเนื่องกันมาหลายวัน เออริสจึงพูดต่อว่าให้ฮันอดทน เมื่อการทดลองจบเขาจะได้กลับบ้านฮันแสะยิ้มและถามต่อว่าคิดเหรอว่าจะได้กลับบ้านจริงๆวันที่สิบสองฮันกรีดร้องเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมงจนเสียงเริ่มหายเลยกลายเป็นเสียงครวญครางจนครบสิบสองชั่วโมงแต่คนอื่นๆก็นิ่งเฉยไม่รับรู้อะไร จนกระทั่งวันที่สิบห้าเฟลิกซ์ปิดกระจกหน้าต่างด้วยกระดาษในหนังสือ และอุจจาระออกมาทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่สังเกตการมองไม่เห็นอะไรภายในแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ยินเสียงแปลกๆออกมาแต่พอเห็นค่าออกซิเจนจึงทำให้รู้ว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่ จนเมื่อถึงวันที่สิบ นักวิทยาศาสตร์ประกาศว่าจะปิดแก๊สและจะปล่อยทุกคนให้กลับบ้านเสียงของเฟลิกซ์ดังขึ้นและพูดว่าเราไม่ต้องการกลับบ้านจะไม่ไปไหนทั้งนั้น และการทดลองวันที่ยี่สิบเมื่อเปิดห้องทดลองก็พบว่าร่างกายของพวกเขาถูกทำลายด้วยแก๊สปริมาณเลือดในร่างกายของพวกเขาน้อยจะไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ต่อได้ ฮันพยายามจะร้องออกมาแต่เพราะว่าเขาไม่มีเสียงและเขาก็เสียชีวิตในที่สุด ทางด้านเฟลิกซ์ไม่ยอมให้ใช้ยานอนหลับกับเขา เขาต้องการเพียงแค่แก๊สเท่านั้นดังนั้นจึงจำเป็นต้องผ่าตัดเขาสดๆไม่วางยาเพื่อช่วยยื้อชีวิตเขาไว้แต่สุดท้ายเขาก็ตายในเวลาต่อมา ชายแก่ที่ทำการทดลองจึงเข้าไปคุยกับเออริสผู้ถูกทดลองเป็นคนสุดท้ายเออริสกล่าวว่าพวกเขาสมควรโดนแล้วนรกช้าเกินไปสำหรับคนพวกนี้ด็อกเตอร์ที่ชอบแล่เนื้อคน เด็กหนุ่มที่ประมาทจนเพื่อนต้องมาตายเขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้วและสภาพสุดท้ายก่อนเออริสตายตาของเขาถูกควักออกมาชายแก่จบการทดลองโดยบันทึกไว้ว่าไม่ว่าคนพวกนั้นควรจะได้รับหรือไม่ได้รับการทดลองนี้ไม่มีใครสามารถตัดสินมันได้แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งต่างจากสิ่งที่ฉันทำมันจะถูกลบออกไปไม่มีใครรู้ชายแก่เปิดแก๊สและเดินไปนั่งในห้องทดลองก่อนจะเปิดจุดไฟแช็กขึ้นมาและภาพก็ได้ตัดจบไป เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังสั้นเรื่อง The Russian Sleep Experience ตื่นไม่รู้หลับ หนังสั้นเรื่องนี้ทำมาจากเรื่องราวที่เล่ากันว่า มีการทดลองใช้แก๊สเพื่อทำให้ทหารไม่รู้สึกล้า และไม่อยากนอนหลับในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งหลายที่ก็บอกกันว่า ที่มีการเล่าหรือนำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดโปง การทดลองของนักวิทยาศาสตร์ที่อาจจะยังคงเหลือ หรือยังมีการทดลองกันอยู่ และมีการกังวลว่าจะถูกนำไปใช้ในอนาคต และอย่างที่ชายแก่ในเรื่องได้บอกไว้ ไม่ว่าการทดลองนี้จะมีจริงหรือไม่ แต่ก็ไม่มีหลักฐานหลงเหลือในประวัติศาสตร์ ดังนั้นผู้ทำการทดลองไม่มีวันถูกระบุตัวตนและถูกประณาม ต่างกับสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งทำที่มีการบันทึกเอาไว้ พวกเขาจะถูกตราหน้าในประวัติศาสตร์ตลอดกาล โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง six duck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ